ฟ้า
เขาเย็นทำเนี้ยเขากันเนี่ย
เธอสั่งให้เรา
เอามันไทยเลยจ้ะ
มาไปฟ้าฟ้า
เขากันเนี่ย
มาแล้วเนาะ
อ่ะสวัสดีครับผมมื้อนี้พ่อกับเอ๋คอแข็งอีกแล้วมีเมนูอีกแล้วครับผมมื้อนี้ บ่ต้องสืบครับปลาไหลคือเก่าครับแต่มื้อนี้เพิ่มเติมคือโตบักใหญ่แล้วครับพี่น้องคุณนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งกล้องกล้องเบิ่ง เบิ่งครับโอ้โห บักนี่ครับ หาขีดครับผม เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ
มีมีพันประจำตัวเมื่อเชียบวานไปเลยไหม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ได้ได้กินเสมอนะ
นี่ครับนี่ครับ จากพันนั้นก็แหละครับผม
กินแล้ว
พันนั้นพันก่อนนะครับผม ใจเย็นเด้อคนถือถั่วเทซอนเบิ้งนะถั่วเทซอนร้อน
อยากหย่อนเลย
อู้
คนถือเทซอนร้อนนะโอ้นี่ครับปลาไหลครับ นี่ครับผมมาแล้วครับเดือยั่วครับยั่วยั่วโอ้โหมาครับมา มามามาเดี๋ยวลองชิมมันกันเนาะ ว่ามันจะแซ่บทำไหน
ลองลอง
ลองมันกับกุกกับล้อนะกุกแมวกับล้อฟังล้อเบิ้งว่ามันจะแซ่บบ่เนาะ แต่คนล้อกันเริ่มพันหนานี้ลองไทยมัน <laughs> คนล้อ ล้อกิน
ต้มสมุนไพรรสชาติจังสิทำก็พอทำก็พูด
เออล้อกินล้อกิน
สมุนเลย ตามมือแล้ว
อืม มือแซ่บก็มือวางพี่น้อง แซ่บครับผม
อุ้ยอุ้ยเขามาทำกันเลย
เอาเลยครับล้อไหวเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยครับโอ้โห
ปิดคลิปอะไรเลยเอาเลยครับ
รสชาติเป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้โห
มีความแบบอีตูกะเพราอีตูนะ ตัวหยอดเลยหวานดี เป็นจะนายไม่กินน้ำกันเด้อนี่
เออ
ครับกินน้ำกันครับผม โอ้เบื้องหลังกันได้
นายพันครับนายพันครับสองคนครับอันนั้นกุ๊กนะครับกุ๊กนั่งอยู่นะครับ
เบื้องหลังกันได้กัน เบื้องหลังกันได้เบื้องหลัง อ่าโอเคโอเคโอเคโอ้เบื้องหลังกันได้เนาะ